ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พลาดไม่ได้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แฟนบอลชาวไทยต้องช่วยกันเอ่อมาลุ้นกันนะคะ ว่าช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเรานะคะ จะได้ไปร่วมสายกับใครนะคะ ในศึกชิงแชมป์เอเชียอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเอง ก็สำหรับโปรแกรมวันนี้นะคะ ทุกคนบ่ายสองนะคะ ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเขาก็จะทำการจับฉลากแบ่งสายกัน คือต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่า อ่อมตอนแรกเลยเนี่ย ทีมชาติไทยของเราอ่ะอยู่โถสองนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะอีฉันก็ได้รับข่าวที่แบบเอ้าอะไรครับเนี่ย ก็คือทีมชาติไทยเรานะคะ ต้องหล่นไปอยู่โถสามเนื่องจากว่าทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาได้มีการเอ่อเขาไปอิงการแข่งขันรอบสุดท้าย สาม ครั้งล่าสุดนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้ทีมชาติไทยของเรานะคะ ต้องปรับนะคะ จากโถสองมาอยู่โถสามนั่นเองนะคะ ทุกคน อ่ะก็สำหรับรายการนี้นะคะ ชิงแชมป์เอเชียอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะคะ จะทำการแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ทุกคนระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนของปีนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็รายการนี้นะ จะหา แปด ชาตินะคะ เป็นตัวแทนทวีปนะคะ เพื่อไปเล่นในรายการฟุตบอลเยาวชนโลกที่ประเทศกาตาร์นะคะ ทุกคนใดๆก็แล้วแต่ทุกคนอันดับแรกเราต้องผ่านรอบนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะคืออีฉันบอกก่อนนะว่าตอนนี้โถมันก็คือเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะเราไปอยู่โถสามใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนหน้านี้อีฉันก็คือแบบว่าเฮ้ย ฉันอยากจะล้างตากับออสเตรเลียแต่ว่าตอนนั้นนะออสเตรเลียกับเราอยู่โถเดียวกันก็คือโถสองใช่ไหมคะก็เลยทำให้อะมันจะไม่เจอกันแน่ๆใช่ไหมคะในรอบในรอบที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยรอบสุดท้ายแต่ว่า รอบนี้นี่คือไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะเพราะว่าออสเตรเลียอยู่โถสองเราอยู่โถสามนะคะทุกคนเอ่อแต่ละชาตินะคะใครอยู่โถไหนกันบ้างก็คือตามนี้เลยนะคะทุกคนก็ในโถหนึ่งเนี่ยจะมีซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพใช่ไหมญี่ปุ่นเกาหลีอิหร่านนะคะส่วนโถสองนะคะก็มีออสมีออสเตรเลียเยเมนทาจิแล้วก็อุซเบกิสถานนะคะส่วนโถสามนะคะก็จะมีไทยแล้วก็เฮ้ยเพื่อนอ๋อ ใครเพื่อนมึงไม่ใช่กูแน่เหงียนนะคะทุกคนก็คือเราอยู่โถเดียวกับเวียดนามด้วยนะคะไทยเวียดนามโอมานแล้วก็อัฟกานิสถานนะคะทุกคนส่วนโถสี่นะคะก็มีอ่าจีนอินโดนีเซียเอ่อเกาหลีเหนือนะคะแล้วก็ ยู เอ อี นะคะทุกคน อ่ะระหว่างที่รอเขาจับฉลากบ่ายสอง เรามาจัดกันก่อนไหมว่าเราอยากเจอใครอ่าดิฉันขอเลือกเป็นโถหนึ่งนะขอเจอเจ้าภาพไปเลยซาอุดิอาระเบียเออก็มาดิเออ ก็อัดเจ้าภาพไปเลยสิครับ นะคะ แล้วก็โถสอง แน่นอน ล้างตาออสเตรเลียเอาไปเลย คือถ้าเราจะไประดับโลกอะ เจอใครก็ต้องแบบได้หมด จัดไปน้องเอาไปเลย แล้วก็โถสี่นะคะ ยังไงเราจะ ข้าเอ่อก้าวข้ามอาเซียนไหม หรือว่ายังไง จีนไหม จีน เพราะว่าอะไรรู้ปะ ไปล้างแค้นให้ด้วย เพราะว่าจีนมัน เอ่อ เข้ารอบฟุตบอลโลกชุดใหญ่ใช่ปะ เราแพ้มันแค่ประตูเดียวอ่ะ เสียดายน้องแก้แค้นให้ด้วย เออ จัดไป ดังนั้นนะคะ อีฉันนะคะ เลือกนะคะ ก็เจอนี่เลย ซาอุดิอาระเบียนะคะ ออสเตรเลีย แล้วก็จีนนะคะ ทุกคน น้องๆทำได้อยู่ละ จัดไปน้อง พี่ฝากด้วยแล้วกัน เออ แล้วชาวเน็ตล่ะ คิดเห็นอย่างไร อยากเจอใครกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอผลจับฉลากออกมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทายถูกกันหรือเปล่านะคะ ทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ไปก่อนแหละ บาย